สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Will of Nen กันนะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่ม Beer เอา Beer เอาตัวกันนะครับ ก็วัน วันนี้เป็นวันที่กิจกรรม ตัว ตัวตัวดีๆมาสองตัวนะ นี่นะ ก็จะมีชัดโจนะครับ กับโบตัน โบตันในเกมนี้ไม่มี ไม่มีในการ์ตูนนะครับ แต่ว่าในเกมนี้เขาเสริมมาเป็นตัวที่ดีนะครับ สองตัวนี้ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เริ่มกันเลยดีกว่า สุ่มแค่หนึ่งร้อยเองนะครับ หนึ่งร้อยเบียร์ ลุยกันเลยครับ Let's go อืม ได้ สมาชิกในแก๊งแมงมุมมาหนึ่งตัวนะครับ ต่อกันเลยกับแก้วที่ยี่สิบ อู้ได้โมลาอุนะครับ เกรด เอส นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะครับ ใช้สำหรับผู้เล่นใหม่คือดีมากนะครับ สำหรับผู้เล่นที่เล่นมานานแล้วก็ถือว่าดีนะครับ เป็นตัวที่น่าปั้นใช้สุดๆเลยครับ ว้าว ต่อกันเลย วันนี้เป็นวันที่ดีมากครับ อุ้ย ได้คิรัวนะครับ คิรัวในเกมนี้ถ้าเป็นคิรัวตัวนี้ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาไป เอาไปแปลงร่างครับ มันจะได้ตัวที่ดีมากครับ เป็นตัวที่ตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ ตีแรงมากครับ ต่อกันเลย อืม ไม่ได้ตัวอะไรเลยครับ ไม้แก้วที่สี่สิบมันเริ่มเจ๊งครับ อุ้ย ได้เลโอริโอนะครับ เลโอริโอ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ๆนี่ถือว่าเป็นตัวที่ฮิวเลือดแรงมากเลยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ฮิวเลือดเดี่ยวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอ่า ปลุกปลุกของเลโอริโอนะครับ ใช้หินปลุกอะครับ มันจะสามารถฮิวได้หลายตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันฮิวไม่แรงเท่าโมโรอุ ต่อเลยนะครับ ร้อยอุ้ย ได้มาจินะครับ นาจิ มาจินี้เป็นตัว อ่า มี มี skill คล้ายๆโมราอุเลยนะครับ แต่ว่าฮิวฮิวเบากว่าครับ เป็นตัวที่ไม่ถือว่าดีมากครับ แต่ถ้าเกิดจะใช้ก็ใช้ได้ครับ อุ้ย ได้วิงนะครับ วิงนี้เป็นตัวที่ โห ได้เมเลโอรอนด้วยครับ วิงเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าวิงตัวเนี้ยเป็นเกรด A แต่ว่าถ้าเกิด เราปั้นไปเรื่อยๆครับ มันจะมีพลังสูงมากเลยครับ พอๆกับ ตัวเกรด S เลยครับ โห ได้ชิซุคุนะครับ ชิซุคุสามารถลดอ่าเป็นค่าโทสะได้ครับ วู้ ได้เลเซอร์ด้วยนะครับ เกรด เอส นะครับ วันนี้เป็นตัวที่ดีมากครับ สามารถลดเกราะศัตรูได้ อืม ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ โอ้ ต่อเลยครับ แก้ว ที่สิบ อันสุดท้ายนะครับ ดูซิจะได้อะไร อู้ ได้ชาร์แน็กครับ ชาร์แน็กนี้เป็นตัวที่เอ่อเป็นตัวควบคุมนะครับทำให้ทีมเราไม่โดนสถานะ ไปกันเลย โอเคครับ แล้วก็สุ่มกันครบแล้วนะครับ แล้วก็ไปรับตัวกันเถอะ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ได้ชัดโจนะครับ อืม เกรด เอส นะครับ เป็นตัวที่ ถ้าถ้าเกิดใช้ปั้นก็เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ นี่ครับโบตัน
実はあんたの死が余計さ。
เย้ นี่ครับ และกิจกรรมอันนี้ก็ใช้หมดแล้วครับ เดี๋ยวมันจะมีมาเรื่อยๆครับ แต่ไม่ มันจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ